ประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปจะเป็นใคร ล้วนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งในและระหว่างประเทศ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับจีน ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐในสมัยโดนัลด์ Trump ได้ใช้นโยบายที่แข็งกร้าวกับมหาอำนาจจีน จนสร้างแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจไปทั่วเอเชีย ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนในยุครัฐบาลของนายโดนัลด์ Trump กำลังตกต่ำลง โดยก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดี Trump ประกาศสงครามการค้ากับจีนอย่างดุเดือด ก่อนที่จะมีการลงนามในข้อตกลงการค้าเฟสหนึ่ง ซึ่งกำหนดให้จีนต้องซื้อสินค้าสหรัฐเพิ่มเป็นมูลค่า สองแสนล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหรัฐยังเดินหน้าทำสงครามเทคโนโลยีกับจีนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งลงเอยด้วยการแบน อย่างกรณีของหัวเว่ย ติ๊กต็อก และอีกหลายบริษัทที่อ้างว่าอยู่ในข่ายเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ นอกจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจแล้ว รัฐบาลสหรัฐภายใต้ President Trump ยังเปิดศึกกับจีนรอบด้าน ตั้งแต่การกล่าวโทษจีนว่าทำให้โรคโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลก หากนายไบเดนชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ นักวิเคราะห์ชี้ว่าจะเป็นผลดีต่อตลาดเอเชีย และอาจลดความตึงเครียดที่มีกับประเทศมหาอำนาจอย่างจีน พร้อมอาจมีการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศที่ดูแข็งกร้าวจากสมัยรัฐบาล Trump ในช่วงเวลานี้ ให้ผ่อนคลายและเป็นมิตรต่อนานาชาติมากยิ่งขึ้น ใครจะได้เป็นผู้นำสหรัฐสมัยต่อไป จะยังเป็น Trump หรือไม่ หรือจะเป็นไบเดนขึ้นมาแทนที่ รวมถึงความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีนที่ตกต่ำลง จะกลับมาฟื้นคืนได้หรือไม่นั้น คงต้องจับตามองดูก้าวต่อไปในช่วงการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของอเมริกาในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้